สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ใครเป็นบ่อยๆ รู้สึกเจ็บส้นเท้า ฝ่าเท้าในตอนเช้า หรือตอนที่ลุกขึ้นยืน มาดูวิธีป้องกันกันครับ เคยเป็นกันไหมครับ ในเวลาที่เราตื่นนอนตอนเช้า เราก็มักจะก้าวเท้าลงกับพื้น จะเกิดอาการปวดจี๊ดๆบริเวณฝ่าเท้า และบริเวณส้นเท้า ถ้าหากว่าคุณเคย นั่นหมายถึงตัวคุณเองเริ่มเป็นโรคเอ็นฝ่าเท้าอักเสบ ไม่ควรปล่อยไว้นานนะครับ เอ็นฝ่าเท้าอักเสบ หรือที่เราเรียกกันว่ารองช้ำ ซึ่งเกิดขึ้นจากการมีอาการบาดเจ็บ หรือการอักเสบของเอ็นฝ่าเท้าใน บริเวณที่เกาะกับกระดูกส้นเท้าของเรา เส้นเอ็นฝ่าเท้าอักเสบเกิดจากอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยครับ หนึ่ง การเคลื่อนไหวซ้ำๆในบริเวณเดิม สอง น้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้น ส่งผลต่อการรองรับน้ำหนัก สาม โรคความอ้วน สี่ การตั้งครรภ์ และ ห้า การยืนอยู่กับที่เป็นเวลานานๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่ต้องยืนอยู่กับที่เป็นเวลานานๆ หลังเคาน์เตอร์ หรือพนักงานขาย สามารถนำไปสู่การอักเสบและความเจ็บปวดได้ วิธีป้องกันอาการเส้นเอ็นฝ่าเท้าอักเสบ หรืออาการปวดส้นเท้า อาการปวดส้นเท้าที่เราเป็นนั้นสามารถป้องกันได้โดยท่าบริหารร่างกาย และนั่นเป็นสิ่งสำคัญที่ตัวเราควรจะต้องเรียนรู้วิธีการคลายกล้ามเนื้อที่ปวดตึง เพื่อไม่ให้มีอาการที่แย่ลงไปกว่าเดิม วอร์มร่างกาย วอร์มร่างกายอุ่นเครื่องก่อน ก่อนที่ตัวเราจะออกกำลังกาย หรือทำกายภาพใดๆก็แล้วแต่ เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงอาการเจ็บปวดในระหว่างการออกกำลังกายจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด การเหยียดตัวเพื่อเป็นการยืดข้อต่อ และยืดกล้ามเนื้อส่วนต่างๆในร่างกาย เพื่อป้องกันอาการตึงของเส้นเอ็นได้ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ การออกกำลังกายทุกวันเป็นประจำ จะช่วยยืดข้อต่อและกล้ามเนื้อของคุณ โดยเฉพาะส่วนขาและข้อเท้าของคุณ รักษาน้ำหนักของคุณ รักษาน้ำหนักของคุณอย่างสม่ำเสมอ และกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ สวมรองเท้าที่เหมาะสม ควรสวมรองเท้าที่ช่วยพยุงข้อเท้า และมีพื้นรองเท้าที่นุ่มสบาย อย่าเดินเท้าเปล่า หรือการออกกำลังกายที่ใช้เท้าเปล่า เพราะจะทำให้เกิดแรงกดบริเวณส้นเท้าของคุณ และนี่คือท่าออกกำลังกายที่ดีในการสร้างความแข็งแกร่งให้กับส้นเท้าของคุณนะครับ หนึ่ง ท่า Calf Stretches ยืดขาข้างหนึ่งของคุณออกไปข้างหน้า และค้างไว้ประมาณ สามสิบ วินาที หลังตรงไม่โค้งงอ ทำซ้ำสามครั้งกับขาอีกข้าง สอง ท่า Toe and Foot Stretches นั่งไขว้ขาและดึงนิ้วหัวแม่เท้าของคุณขึ้นมาให้สูงที่สุด ทำค้างไว้เป็นเวลา สิบห้า วินาที และทำซ้ำสามครั้งกับขาอีกข้าง สาม ท่า Ankle Stretches นอนเหยียดตัวตรงและใช้ผ้าขนหนูสำหรับการออกกำลังกายนี้ โดยใส่ผ้าขนหนูเข้าไปใต้เท้าและยืดเท้าออกไปข้างหน้า ทำค้างไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วินาที ทำซ้ำสามครั้งกับขาอีกข้าง สี่ ท่าโรลลิ่ง ใช้ขวดน้ำหรืออะไรก็ได้ที่คล้ายกัน จากนั้นนั่งลง นำขวดน้ำวางไว้ใต้ฝ่าเท้าของคุณ และใช้ฝ่าเท้าของคุณกลิ้งวัตถุนั้นประมาณหนึ่งนาที มันเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องดูแล เพราะคุณใช้เท้าของคุณอยู่ตลอดเวลา เพราะเท้าทำงานหนัก อีกทั้งยังต้องแบกรับน้ำหนักตัวของคุณอยู่ตลอด คุณควรลดการเคลื่อนไหวซ้ำๆ ถ้าเป็นนักกีฬาควรมีการยืด ผ่อนคลาย และพักบ้างในระหว่างการเล่นกีฬา และสำหรับคนทำงาน ควรนั่งในท่าที่เหมาะสม มีการยืดและผ่อนคลายระหว่างการทำงาน มันดูแลเท้าและร่างกายของคุณจะช่วยป้องกันอาการปวดส้นเท้าได้ การละเลยในการดูแลตัวเอง ยิ่งเป็นในส่วนของกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ จะทำให้เป็นโรคที่เรื้อรังรักษาไม่หาย หากตัวคุณรู้จักวิธีแก้และวิธีการรักษา จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อของคุณผ่อนคลายในระหว่างการทำงาน อีกทั้งยังช่วยรักษาอาการปวดได้ดียิ่งขึ้น ขอขอบคุณที่มาของแหล่งข้อมูลจากเว็บไซต์ For Natural Healthcare คิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ